ไปนะ ขอบคุณนะคะ สกุลเกต คุณถาปนะคะ เปิดประตูค่ะ คุณถาคะเปิดประตูค่ะ
เอ้าเกด สวัสดีครับ
ฉันเอาของมาคืนคุณค่ะ
เข้าไปข้างในก่อนไหมครับ
อย่าดีกว่าค่ะ
น่าไม่เป็นไรหรอกนะ
อย่าดีกว่าค่ะ
คุยข้างในดีกว่าครับ
Perfect.
ว้าย
ว้ายตายแล้วพี่เจี๊ยบค่ะไปทำอะไรมาคะเนี่ยนึกว่าโดนจิกโกลุมโทรมค่ะ
โอ้ยถ้าโดนจิกโกลุมโทรมก็ดีสิคะคุณน้องค่ะ แต่เนี่ยค่ะโดนคนใช้ยัดตีประดับทั้งตบพี่ถึงที่บ้านเลยค่ะ
ตบเลยเหรอคะ ยอมได้ยังไงคะพี่เจี๊ยบวันหลังนะคะพามาร้านแอร์เลยค่ะเดี๋ยวแอร์นะคะจัดการให้เลยค่ะอุ้ย
หัวพี่ค่ะ
ขอโทษค่ะคุณพี่เพ้อต่อค่ะ
เจ็บค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยววันนี้ช่วยสระผมให้พี่หน่อยละกันนะยังไงเดี๋ยวหมักผมพี่ด้วยนะอ่ะ
ค่ะ
ใช้อันนี้นะ
ได้ค่ะได้ค่ะค่ะ เป็นไงคะสวยเหมือนเดิมแล้วค่ะพี่เจี๊ยบ
ค่ะผมสวยมากเลยค่ะแต่ว่า หน้าพี่มันยังบวมๆอย่างนี้อยู่เลยทำยังไงดีคะคุณน้องค่ะ
ร้านทำผมคงทำไม่ได้หรอกค่ะพี่เจี๊ยบ
แสดงว่าต้องมีร้านทำได้ใช่ไหมคะคุณน้อง
ร้านข้างๆนี่ค่ะพี่เจี๊ยบทำได้แน่นอน
ร้านข้างๆคุณน้องค่ะร้านข้างๆนี่มันร้านซ่อมรองเท้าไม่ใช่หรอคะ
ค่ะร้านซ่อมรองเท้า
เดี๋ยวเถอะแอนเดี๋ยวเถอะ
ล้อเล่นไหน
เป็นยังไงคะ ข่าวสกุลเกตกับคุณถาปนะ คราวนี้เห็นหน้าชัดเจนเลย จะปฏิเสธยังไงล่ะเนี่ย
ก็อย่างนี้แหละ วัวเคยค้าม้าเคยขี่ ต่อให้ถูกประจานยังไง ก็คงอดใจกันไม่ไหว
จะไปโทษยายเกตคนเดียวก็ไม่ถูกนะคะ ผู้ชายเองก็ไม่ยอมปล่อยยายเกตเหมือนกัน เรียกว่า หน้าไม่อายพอกันทั้งคู่
ใช่พวกหน้าไม่อาย
ข้าวต้มกุ้งค่ะฝีมือเจี๊ยบเลยนะคะหอมหอมอร่อยอร่อยค่ะ
หอมอะไรอ่ะเหม็นมากเลยอ่ะ
อ้าวยายเกดนี่ตื่นมานี่ขวางโลกแต่เช้าเลยเหรอฮะ
เอ๊ะอาการแบบนี้เหมือนกับลักษณะคนแพ้
ก็เกต เป็นคนปากเสียครับ ปากเสียชอบเหน็บแนมคนอื่นอยู่เรื่อยเลยอ่ะ ก็เจี๊ยบเขาอุตส่าห์ทำข้าวต้มมาให้กินก็อร่อยอร่อยนะลองกินดูสิ
แค่ล้อเล่นเฉยๆค่ะใช่ไหมเจี๊ยบ แล้วล้อเล่นนะ
ทานสิอร่อยอร่อยลองดูลองดู กินกินกิน อร่อยอร่อยจริง เกต เกต เกด เป็นยังไงบ้างอะ
โอ้ เกดไม่ไหวแล้วอะ ปิดประตูหรือยังอะพี่ธง แต่พ่อกับแม่ได้ยินหรอก
ปิดแล้วนะ พี่ไม่ประมาทเหมือนแกหรอกนะ เมื่อตะกี้เนี่ยเกือบไปแล้วนะ
ท้องของเกดเริ่มใหญ่ขึ้นทุกวันเลยนะคะ เกดไม่รู้จะทำยังไงดี
พี่ก็กำลังคิดหาทางบอกพ่อกับแม่อย่างนุ่มนวลนะ ไม่อยากให้กระทบกระเทือนจิตใจท่านนะ แต่ว่าตอนนี้ พี่ยังคิดไม่ออกเลย
เพราะนายตู่คนเดียวอะที่ทำให้เกดเป็นแบบนี้ เกดไม่น่าพลาดเลยอะ เกดสงสารพ่อแม่
เกด พี่เข้าใจนะ แต่ว่าตอนนี้ เกดอย่าไปนึกถึงในคนนั้นเลย เกดต้องดูแลรักษาตัวเองเพื่อลูกในท้องนะ
ลูกเหรอ ลูกไม่น่าเกิดมาแบบนี้เลย
อย่าคิดอย่างนั้นนะยายเกด เด็กเขายังบริสุทธิ์ ยังไม่รู้อิโหนอิเหน่ เกดจะไปทำให้เขากลายเป็นเด็กมีปัญหาเลยนะ
พ่อของลูก เขาจะรู้ไหมว่าเขาทำให้คนเสียใจขนาดไหน
เออ
<laughs> ดูสิ นี่ดูตอนเด็กๆนั่นเนี่ยเหมือนก็จะตกหลุมเลยนะเนี่ยคงจะตกเลยนะคุณ
นั่นน่ะถ้าไม่คว้ายายเกดไว้นะปากลงไปในหลุมแล้วเฉียดฉิวก็ถ้าจะแดงผ่าแปดเลยหนูรู้ป่ะ
อืม
ตกหลุมตอนเด็กไม่เจ็บเท่าตกหลุมตอนโตนะคะคุณพ่อขา
อ่า แหมปรัชญา
นี่แล้วจะไปตกทำไมล่ะลูกตกไปให้เจ็บเปล่าๆฮะเด็กคนนี้ นี่จำได้ไหมคะคุณนี่ ตอนนี้ฉันแอบคุณท้องคุณยังไม่รู้ตัวเลยอะ
เออใช่แหมพูดเล่น
เข้มแข็งไว้นะเกด
ดูสิเห็นไหมคุณยังไม่รู้เลยอะ
ไม่ต้องกลัว
เออใช่
มีพี่อยู่ทั้งคน
เห็นไหม
พี่ว่าพ่อกับแม่จะเข้าใจ แล้วก็ให้อภัยเกดนะ
เกดเป็นเหมือนลูกอกตัญญู ทำให้พ่อแม่ต้องเสียใจ เกดไม่อยากเป็นแบบนี้เลยอะ